บัวขาว ได้ความสดไล่บทใส่ แสนชัย ชนะคะแนนเอกฉันท์ศึกมวยมือเปล่า BKFC มวยไฟหยุดโลกระหว่างสองตำนานนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆพบแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมขึ้นชกในศึก BKFC Thailand 5 Legend of สยามแบบมือเปล่าพิกัด 68.5 กิโลกรัมเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่รอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ปพัทยา ปรากฏว่าคู่นี้ชกกันได้อย่างดุเดือดเลือดพล่าน ต่างฝ่ายต่างงัดแม่ไม้มวยไทยมาโชว์แฟนๆอย่างครบเครื่อง อย่างไรก็ตามเป็นบัวขาวบัญชาเมฆอาศัยความสดที่เหนือกว่าเล่นงานใส่แสนชัยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในยกที่ 3 และ 4 สุดท้ายกลายเป็นบัวขาวบัญชาเมฆที่สามารถเอาชนะคะแนนแสนชัย PK แสนชัยมวยไทยยิมนักชกรุ่นพี่ด้วยคะแนนเอกฉันท์ 3-0 เสียงรับถ้วยรางวัลจากนิกแชปแมนประธานเจ้าหน้าที่บริหารและประธานฝ่ายปฏิบัติการ BKFC Thailand คำถามมีมาตลอดทุกวันว่าต่อยกันจริงจังไหม วันนี้หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ บัวขาวเริ่มกล่าว ขอบคุณฝ่ายจัดการแข่งขันทุกคนกรรมการทุกคนหลังจากนี้แล้วแต่คณะกรรมการ BKFC ว่าจะวางโปรแกรมอย่างไรต่อ วันนี้เป็นแมตช์ที่ทั้งโลกรอคอย อย่างที่ผมพูดไปแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่น ไม่ใช่จะมาเล่นละครให้คนได้ดูเราต่อยกันจริง เลือดคือเลือด และทั้งผมกับพี่แสนชัยก็ทำให้ได้เห็นแล้วว่าพวกเรานั้นมืออาชีพจริงๆ นักชกขวัญใจชาวไทยทิ้งท้าย